ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3 ราศี วาสนามาแรง โชคเข้าข้าง มีลาภลอยหนุน บุญวาสนาได้เงินล้าน จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีเมษ ลักษณะนิสัยของราศีนี้เป็นคนสู้ไม่ถอย และต่อต้านสิ่งที่ผิด และต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง คุณเป็นผู้บุกเบิก และเป็นคนริเริ่ม ดังนั้นหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จเกินกว่าคนอื่นที่จะคาดหมาย ดวงชะตาในช่วงนี้ส่งผลทำให้ชาวราศีนี้มีโอกาสหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม การเงินจะมีเงินไหลเวียนดี มีโอกาสรับทรัพย์ ซึ่งช่วงนี้อาจจะต้องรอบคอบให้มากขึ้น ถ้าคิดจะหารายได้เพิ่มเติม เพราะเป็นช่วงที่คุณนั้นอาจจะว้าวุ่น เพราะมีงานเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเกิน ดังนั้นบริหารจัดการให้ดี สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 2. ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากหลากหลายช่องทาง ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมาก แต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรืออาจจะถูกหลอกลวงจากพวกมารศาสนา หรือลัทธิต่างๆ จะทำให้หมดตัว การงานของคุณนั้นอยู่ในช่วงจำเจ ดังนั้นอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ งานค้าขายจะเกิดผลดี เพราะคุณขยันอดทน ส่งผลทำให้การค้าการขายจะรุ่งโรจน์ ช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่ไขว่คว้าโอกาสเอาไว้ ดังนั้นหาเงินให้ได้มากๆ แล้วค่อยไปพักผ่อนทีหลัง เพราะถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นเลยก็ว่าได้ ส่วนใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่เช่นเดียวกัน เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน เพราะหลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว อันดับ2ชาวราศีกัน ราศีกัน การงาน หากขยันอดทน ใช้สื่อออนไลน์ให้มากยิ่งขึ้น จะเป็นช่องทางในการติดต่อสัมพันธ์ หรือสามารถสร้างรายได้จากช่องทางนี้ ซึ่งการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่สามารถโน้มน้าวจิตใจ ทำให้งานประสบความสำเร็จได้ไปได้ด้วยดี ส่วนใครเคยมีอุปสรรคปัญหาทางหน้าที่การงาน หลังจากนี้อุปสรรคปัญหาลดลงแล้ว จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับทำการค้าการขายใดๆ ก็เกิดผลสำเร็จอย่างแน่นอน ทำให้คุณนั้นมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น การจับจ่ายใช้สอยเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เงินเก็บในบัญชีเพิ่มขึ้น ไม่นานนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอน ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ